รองผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีวันสถาปนากรมรบพิเศษที่หนึ่ง ค่ายวชิราลงกรณ์ครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันหาญกล้าของนักรบป่าหวาย ที่บริเวณสโมสรค่ายวชิราลงกรณ์กรมรบพิเศษที่หนึ่ง ค่ายวชิราลงกรณ์ตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีพลเอกณัฐวุฒินาคนครรองผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีวันสถาปนากรมรบพิเศษที่หนึ่ง ค่ายวชิราลงกรณ์ครบรอบปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพันเอกยุทธการธนสถิตผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่หนึ่งพร้อมด้วยรองผู้บังคับการกรมผู้บริหารส่วนราชการเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ โดยประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับหน่วยและกำลังพลและพิธีสวดบังสกุลและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณอดีตนักรบป่าหวายและข้าราชการกำลังพลของกรมรบพิเศษที่หนึ่งที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทย พร้อมทั้งเปิดพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระราชทานแก่บรรดาเหล่าทหารนักรบพิเศษพลร่มป่าหวายค่ายวชิราลงกรณ์เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมาทรงประกอบพิธีเปิดป้ายค่ายวชิราลงกรณ์เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ในความตอนหนึ่งว่าหน่วยรบพิเศษซึ่งเป็นกองรบเล็กๆที่เข้มแข็งสามารถปฏิบัติการโดยเอกเทศให้ได้ผลครบถ้วนทั้งด้านการรบและด้านการติดต่อประสานงานกับประชาชนทหารในกองรบพิเศษต้องได้รับการฝึกอบรมเป็นอย่างดีมีความสามารถสูงคือมีความกล้าหาญอดทนแข็งแกร่งมีความฉลาดมีไหวพริบในการใช้วิชายุทธการและจิตวิทยาทำหน้าที่เป็นนักรบนักพัฒนาและนักปกครองซึ่งเข้ากับทุกคนทุกประเภทให้กับผู้เข้าร่วมพิธีได้รับฟังทั้งนี้มีอดีตผู้บังคับบัญชาที่เคยดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่หนึ่งอาทิพลเอกดรสนธิบุญยรัตน์กลินพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์พลเอกชัยชนะนาคเกิดพลโทสิริชัยเทศนาพลโทณรงค์ฤทธิ์คำพีระผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเข้าร่วมในพิธี